เจ้าหญิงอยุธยา การเมือง และเรื่องซุบซิบฝ่ายในของพระเจ้าตากสิน การเมืองในราชสำนักฝ่ายในเนี่ยทุกยุคทุกสมัยในสังคมเจ้านายฝ่ายหญิงเนี่ยคงไม่ใช่การเมืองเพื่อชิงบ้านชิงเมืองนะครับ แต่ว่ามักจะเป็นการชิงพื้นที่ความใกล้ชิดกับเหนือหัวหรือว่าพระมหากษัตริย์นะครับ หลักฐานเรื่องนี้ปรากฏมากที่สุดก็ในแผ่นดินรัชกาลที่ห้าครับ ผมเอามาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังหลายครั้งในหลายวาระหลายเรื่องราวแล้วนะครับ ซึ่งแม้ว่าจะมีเรื่องราวอยู่บ้างแต่ก็ไม่ใช่เหตุร้ายแรงอะไรนักนะครับ อาจจะเป็นเพราะการจัดสรรพื้นที่ในแผ่นดินรัชกาลที่ห้าเนี่ยเป็นไปอย่างชัดเจนแล้วก็ลงตัวครับ ซึ่งแตกต่างกับสมัยกรุงธนบุรีมากเลยนะครับ เพราะว่ามีเรื่องคอขาดบาดตายเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆของกรุงธนบุรีครับ และวันนี้ผมก็จะเอาเรื่องฝ่ายในกับการเมืองที่ถึงขั้นคอขาดบาดตายในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมาเล่าสู่กันฟังครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่านะครับ เรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆที่ผมปิงปองนะครับ จะเอามาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกันเป็นประจำทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast แล้วก็ Facebook Fanpage และ TikTok ในชื่อคนติดเล่านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องทางต่างๆนะครับ รวมไปถึงกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทาง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นพระคุณมากทีเดียวครับ ถ้าจะกรุณากดไลค์ในแต่ละคลิปด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับ สมัยกรุงธนบุรีเนี่ยถึงแม้จะมีข้อมูลหลักฐานอยู่ไม่มากนักนะครับ แต่ทุกเรื่องของเรื่องการเมืองและก็ฝ่ายในในกรุงธนบุรีเนี่ยเป็นเรื่องคอขาดบาดตายทั้งสิ้นแหละครับ โดยเฉพาะกรณีของเจ้าจอมทั้งสี่ท่านที่มีเหตุการณ์และก็คดีความให้พูดถึงครับ และก็เรื่องนี้แม้จะถือเป็นกรณีเล็กๆที่เกิดขึ้นนะครับ และก็ไม่ได้มีส่วนสำคัญถึงขั้นเป็นจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์ แต่ว่ากรณีที่ผมจะเอามาเล่าหลายกรณีเนี่ยเป็นเสมือนตัวแทนภาพในประวัติศาสตร์สมัยกรุงธนบุรีได้เป็นอย่างดีแหละครับ โดยเฉพาะปัญหาของการยอมรับในความเป็นกษัตริย์ของบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดกับศูนย์กลางอำนาจครับ ที่ไม่ได้มีเพียงแค่พระมเหสีและก็เจ้าจอมเท่านั้นนะครับ เหล่าบรรดาขุนนางอำมาตย์จำนวนไม่น้อยก็คงมีมุมมองในเรื่องนี้ต่างๆกันไปครับ ผมได้ข้อมูลเรื่องนี้จากเอกสารหลายชิ้นนะครับ และก็บทความของคุณปรามินทร์เครือทอง ในศิลปวัฒนธรรมฉบับกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ แล้วก็ก่อนที่จะเล่าเรื่องเหล่านี้ไปเนี่ย ผมต้องขอตกลงกับคุณผู้ฟังก่อนว่า ผมอาจจะต้องเอ่ยถึงพม่านะครับ ซึ่งในเรื่องที่จะคุยกันเนี่ยเป็นราชวงศ์คองบองที่อังวะนะครับ นี่การจะเรียกอังวะเรียกหงสาวดีหรือเรียกอะไรก็เดี๋ยวจะงงไปหน่อย ผมขอเรียกพม่าว่าพม่าก็แล้วกันนะครับ เป็นอันว่าเราเข้าใจตรงกันตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ พระมเหสีเจ้าจอมมารดาในสมัยกรุงธนบุรีเนี่ย ถ้าเราตรวจสอบพระราชวงศ์กรุงธนบุรีของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ จากหนังสือที่นิยมใช้อ้างกันก็คือลำดับสกุลเก่าบางสกุลภาคที่สี่ สกุลเชื้อสายพระราชวงศ์กรุงธนบุรีครับ ก็จะพบเรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งก็คือ หนังสือเล่มนี้อ้างถึงพระมเหสีเจ้าจอมมารดาของพระเจ้าตากไว้เพียงเจ็ดท่านเท่านั้นครับ ก็คือสมเด็จพระอัครมเหสีหอกลาง กรมหลวงบาทบริจาครับ กรมหลวงบริจาภักดีศรีสุดารักษ์หรือว่าฉิมนะครับ เจ้าจอมมารดาทิม เจ้าจอมมารดาอัมพันธ์ เจ้าจอมมารดาเงิน เจ้าจอมมารดาฉิมใหญ่ และก็เจ้าจอมมารดาเจ้าหญิงปรางครับ แต่ไม่ใช่ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินจะมีนางห้ามเพียงเท่านี้นะครับ แต่คงจะมีเจ้าจอมอีกหลายท่านที่ไม่ได้ถูกบันทึกไว้ครับ เนื่องจากว่าไม่มีพระราชโอรส พระราชธิดาสืบสายนั่นเองนะครับ แต่ข้อที่น่าสังเกตก็คือบรรดาพระภรรยาทั้งเจ็ดที่เอ่ยพระนามมานั้นนะไม่มีพระนามเจ้าหญิงแห่งกรุงศรีอยุธยาอยู่เลยนะครับ ทั้งที่สมเด็จพระเจ้าตากเนี่ยทรงรับไว้เป็นฝ่ายในหลังจากศึกกู้กรุงศรีอยุธยาหลายพระองค์ทีเดียวครับเว้นแต่เจ้าจอมมารดาทิมหนึ่งในเจ็ดที่เอ่ยพระนามไปนะครับที่อาจจะมีส่วนเชื่อมโยงกับสายอยุธยาครับก็คือเจ้าจอมมารดาทิมเนี่ยเป็นพระธิดาของท้าวทรงกันดารทองมอนนะครับซึ่งท้าวทรงกันดารทองมอนเนี่ยกสรกุหลาบนะครับกล่าวอ้างว่าเป็นเจ้าจอมอยู่งานพระสนมเอกของเจ้าฟ้ากุ้งครับ เจ้าฟ้ากุ้งนี้ก็คือเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรชัยเชษฐ์สุริยวงศ์นะครับหรือที่ใครๆก็เรียกว่าเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศและก็กรมหลวงอภัยนุชิตครับอย่างไรก็ดีครับก็ไม่พบหลักฐานเรื่องท้าวทรงกันดารทองมอนเนี่ยเป็นเจ้าจอมของเจ้าฟ้ากุ้งอยู่ในเอกสารอื่นครับที่จะใช้ตรวจสอบเทียบเคียงได้นะครับดังนั้นเรื่องที่จะโยงสายกรุงธนบุรีเข้ากับสายกรุงศรีอยุธยาเข้าด้วยกันเนี่ยผ่านท้าวทรงกันดารหรือว่าทองมอนเนี่ยและก็เจ้าจอมมารดาทิมจึงน่ายังเป็นปัญหาอยู่ครับ แต่อย่างไรก็ดีครับพระเจ้าตากเนี่ยมีโอกาสที่จะได้สืบสัมพันธ์กับสายกรุงศรีอยุธยานะครับผ่านเจ้าหญิงแห่งกรุงศรีอยุธยาถึงสองครั้งครับในรัชสมัยกรุงธนบุรีน่าเสียดายที่โอกาสเช่นนั้นก็ไม่ได้เกิดขึ้นครับแม้ว่าหลังสงครามกู้กรุงศรีอยุธยายุติลงเนี่ยพระเจ้าตากจะทรงรับเอาเจ้าหญิงอยุธยามารับราชการในกรุงธนบุรีหลายพระองค์นะครับแต่เจ้าหญิงอยุธยาหลายพระองค์นั้นก็มีเหตุจนไม่สามารถเชื่อมราชวงศ์ทั้งสองเข้าด้วยกันได้นะครับ ระหว่างที่พม่าเนี่ยเรียกว่าชัตดาวน์กรุงศรีอยุธยาเลยนะครับเกิดคนสามจำพวกครับตอนนั้นก็คือพวกที่หนีตายออกจากเกาะเมืองครับ พวกที่สองคือพวกที่ปักหลักสู้ตายอยู่ในพระนครนะครับและพวกที่สามคือพวกที่หนีเข้ามาในพระนครครับ บรรดาเจ้านายพระราชวงศ์ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะปักหลักอยู่ในพระนครเนี่ยบางส่วนก็ไม่กล้าหนีออกไปนะครับเพราะว่ากลัวจะถูกทหารพม่าจับครับ แต่บางส่วนก็พยายามหนีออกไปตามที่คิดว่าจะปลอดภัยล่ะครับเช่นในกรณีของพระญาติหม่อมห้ามพระโอรสพระธิดาในกรมหมื่นเทพพิพิธครับต่างตัดสินใจหนีออกไปหาผู้นำครอบครัวที่เมืองปราจีนบุรีครับ ฐานที่มั่นของกรมหมื่นเทพพิพิธในขณะนั้นนะครับ กรมหมื่นเทพพิพิธเนี่ยมีพระนามเดิมว่าพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าแขกครับ เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับ และก็เป็นหนึ่งในก๊กใหญ่ที่พยายามจะมีอำนาจหลังจากเสียกรุงครั้งที่สองนั่นแหละครับ คนในกรุงก็คิดกันพาครอบครัวนี้ออกนอกพระนครออกไปครับ เข้าด้วยกับกรมหมื่นเทพพิพิธเนี่ยเป็นอันมากนะครับ บรรดาหม่อมเจ้าชายหญิงซึ่งเป็นพระหน่อในกรมหมื่นเทพพิพิธกับทั้งหม่อมห้ามและก็ข้าไทยก็หนีออกไปหาเจ้าละครับ เหล่าคุณคุณในก๊กอื่นก็คงทำให้ลักษณะเดียวกันนี้ก็คือหนีตามเสด็จ หรือว่าบางท่านก็อาจจะกลับไปหลบอยู่ตามบ้านญาติต่างจังหวัดที่ปลอดจากทหารพม่านะครับ หรือตามแต่จะเห็นเป็นที่ปลอดภัยอื่นๆนะครับ ตัวอย่างก็เช่นหลวงยกกระบัดทองด้วงครับ ซึ่งต่อมาคือรัชกาลที่หนึ่งนะครับ หนีไปอยู่บ้านภรรยาที่อัมพวาครับ พระอาจารย์ศรีก็หนีออกไปเมืองนครศรีธรรมราชอย่างเงี้ยนะครับ เรียกว่าเกิดการบ้านแตกสลายขาดกันไปทั่วเลยทีเดียวนะครับ แต่สำหรับเจ้าหญิงอยุธยาเนี่ยอาจจะไม่มีความสะดวกเทียบเท่ากับบุคคลทั่วไปนะครับ ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะหลบอยู่ภายในพระนครนั่นเองแหละครับ เพราะว่าภายหลังเนี่ยถูกจับแล้วก็กวาดต้อนไปเมืองพม่าเป็นอันมากนะครับ เรียกได้ว่าแทบจะหมดเกลี้ยงพระราชวงศ์กันเลยทีเดียวครับ ชะตากรรมของเจ้าหญิงอยุธยาหลังจากกรุงแตกเนี่ยพระราชวงศ์กรุงศรีอยุธยาที่ตกค้างอยู่ในพระราชวังหลวงจำนวนหนึ่งครับ ก็ถูกพม่ากวาดต้อนไปรวมกันไว้ที่ค่ายโพสามต้นครับ ซึ่งเป็นฐานทัพใหญ่ของกองทัพพม่านะครับ รายงานในเอกสารพม่าเนี่ยแจ้งจำนวนพระราชวงศ์กรุงศรีอยุธยาไว้ประมาณ หกสิบสาม พระองค์ครับ ที่เป็นระดับพระมเหสี พระราชโอรส พระราชธิดา และก็พระราชนัดดานะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีพระสนมและก็เจ้านายชั้นรองลงมาอีกกว่า สองพัน พระองค์เลยนะครับ ในมหาราชวงศ์พงศาวดารพม่าเนี่ยบอกว่าพระสนมที่เป็นเชื้อพระวงศ์พระเจ้ากรุงศรีอยุธยาเนี่ยรวม แปดร้อยหกสิบเก้า องค์ครับ พระราชวงศานุวงศ์ชายหญิงของพระเจ้ากรุงศรีอยุธยารวมทั้งสิ้น สองพัน เศษครับ ซึ่งถ้าเกิดจำนวนที่ว่านี้เป็นจริงเนี่ยก็นับได้ว่าเจ้านายพระราชวงศ์กรุงศรีอยุธยาเนี่ยน่าจะแทบสิ้นราชวงศ์เลยทีเดียวครับ ตัวเลขนี้ก็น่าจะเป็นไปได้ด้วยนะครับ เพราะว่าการบันทึกครั้งนั้นน่ะทำไว้ค่อนข้างละเอียดครับ มีการกล่าวถึงพระนามของเจ้านายชั้นสูงไว้ถึง หกสิบสาม พระองค์ครับ และก็เมื่อเทียบกับจำนวนเชลยสงคราม ทั้งหมดเลยเนี่ยที่กองทัพพม่ากวาดต้อนไปในครั้งนั้นน่ะมากถึง หนึ่งแสน กว่าคนเลยนะครับ ในขณะที่เอกสารฝ่ายไทยในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาเนี่ยกล่าวถึงจำนวนเชลยสงครามที่ถูกกองทัพพม่ากวาดต้อนไปในครั้งนั้นน่ะราวๆ สามหมื่น เศษครับ แล้วก็กล่าวถึงจำนวนผู้เสียชีวิตจากทั้งการสู้รบป่วยไข้อดอาหารนะมีจำนวนมากจนถึง สองแสน เลยนะครับ เหตุที่กองทัพพม่าเนี่ยค่อนข้างละเอียดในการจดบันทึกจำนวนพระราชวงศ์กรุงศรีอยุธยานั้นน่ะดูเหมือนว่าพระราชวงศ์เนี่ยเป็นของมีค่าครับที่น่าจะหมายถึงการปูนบำเหน็จรางวัลอย่างสูงแก่ผู้ที่จับได้ครับดังนั้นจึงมีความพยายามของแม่ทัพนายกองของพม่าที่จะเม้มเฉลยที่เป็นราชวงศ์เอาไว้เสียเองนะครับ กระทั่งเนเมียวสีหบดีซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่เนี่ยต้องออกมาประกาศให้คืนแก่ตนทั้งหมดครับ เนเมียวสีหบดีเนี่ยให้ทหารไปประกาศแก่นายทัพทั้งปวงนะครับว่าตัวเขาเนี่ยกระทำการตีกรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จเพราะปัญญาและฝีมือของเขาครับซึ่งนายทัพทั้งหลายเนี่ยจะมาคอยชุบมือเอาส่วนกวาดพระราชวงศ์กษัตริย์ไทยไปไว้ทุกค่ายทัพเป็นบำเหน็จของตัวนั้นไม่ได้ครับให้เร่งส่งคืนมาให้เขาทั้งสิ้นครับถ้าไม่ส่งมาเนี่ยจะยกไปตีเอามาครับบรรดาพระราชวงศ์ของกรุงศรีอยุธยาที่ถูกจับไปเนี่ยก็ไม่น่าจะตกระกำลำบากมากนักหรอกครับเพราะว่าเหตุว่าทุกพระองค์เนี่ยถึงมือพระเจ้ากรุงอังวะทั้งสิ้นแหละครับในบันทึกเนี่ยเขียนไว้ว่าแลพระราชวงศ์แลพระมเหสีแลพระสนมทั้งปวงกับเครื่องภาชนะใช้สอยเงินทองทั้งปวงถวายแด่พระเจ้ากรุงอังวะสิ้น แต่ก็น่าคิดนะครับว่าถ้าการกวาดต้อนเนี่ยเป็นแบบเก็บละเอียดขนาดนี้เนี่ย แล้วทำไมในพระราชพงศาวดารตอนต่อมาจึงปรากฏว่ามีพระราชวงศ์หลงเหลืออยู่ติดค่ายโพสามต้นอีกหลายพระองค์ครับ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะยังมีเจ้านายบางพระองค์เนี่ยหนีรอดไปได้ครับและบางส่วนเนี่ยเนเมียวสีหบดีเนี่ยคงไม่อยากเอาติดกองทัพไปด้วยครับเพราะว่าอาจจะมีพระอาการประชวรหรืออย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาเนี่ยบอกว่าแล้วเนเมียวสีหบดีให้กองทัพทางเหนือทั้งปวงคุมเอาสมเด็จพระอนุชาธิราชซึ่งทรงผนวดอยู่กับพระราชวงศานุวงศ์ไปทางเหนือ ยังเหลืออยู่บ้างแต่ที่ประชวรจึงมอบไว้ให้แก่พระนายกองที่เล็ดรอดหนีไปได้นั้นก็มีบ้าง นี่จึงเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมจึงมีเจ้าหญิงอยุธยามารับราชการในราชสำนักกรุงธนบุรีนะครับ หลังจากที่พระเจ้าตากสินก็ตีค่ายโพสามต้นได้นะครับซึ่งถือเป็นจุดยุติสงครามกู้กรุงศรีอยุธยาในครั้งนั้นเนี่ยและที่ค่ายโพสามต้นนี้เองครับที่สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยทรงรับเอาพระราชวงศ์กรุงศรีอยุธยามาในราชสำนักกรุงธนบุรีครับที่น่าสนใจก็คืออย่างนี้ครับรายพระนามของผู้ที่พระเจ้าตากเนี่ยทรงสงเคราะห์เลี้ยงดูเนี่ยเป็นเจ้าหญิงทั้งสิ้นเลยครับเจ้านายฝ่ายชายเนี่ยเนเมียวสีหบดีอาจจะไม่ปล่อยทิ้งไว้ที่ค่ายโพสามต้นนะครับหรือว่าขณะนั้นนะอาจจะไม่เหลือเจ้านายฝ่ายชายอีกเลยล่ะครับ ส่วนเจ้านายฝ่ายหญิงที่พระเจ้าตากเนี่ยรับมาจากค่ายโพสามต้นเนี่ยก็มีเพียงบางพระองค์เท่านั้นครับที่ทรงเลือกให้เป็นหม่อมห้ามในราชสำนักกรุงธนบุรีครับ พระเจ้าตากเนี่ยทรงรับเอาเจ้าหญิงอยุธยามาเป็นเจ้าจอมทั้งหมดสี่พระองค์นะครับ ในบรรดาบุตรีที่เป็นเจ้าหญิงอยุธยาเนี่ยพระเจ้าตากไม่ได้รับเป็นเจ้าจอมทุกพระองค์นะครับ เนื่องจากว่าบางพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ไปก่อนครับ บางพระองค์ก็อาจจะมีพระชันษาสูงแล้วนะครับ บางพระองค์ก็อาจจะประชวรหนัก หรืออาจจะมีเหตุผลส่วนพระองค์บางประการครับ ดังนั้นเนี่ยสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยจึงทรงรับไว้เป็นเจ้าจอมเพียงสี่พระองค์ครับ สี่พระองค์นั้นก็คือเจ้ามิตรบุตรีกรมพระราชวังเนี่ยโปรดให้ชื่อเจ้าประทุมนะครับ อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งผมเรียกอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ อีกคนนึงคือหม่อมเจ้ากระจาดครับ เป็นบุตรีกรมหมื่นจิตสุนทรโปรดให้ใช้ชื่อว่าเจ้าบุปผา อันนี้เป็นเบอร์สองนะครับ อีกคนนึงคือบุตรีกรมหมื่นเทพพิพิธครับ ก็คือหม่อมเจ้าอุบลครับ เป็นเบอร์สาม แล้วก็บุตรีของเจ้าฟ้าจีดครับ ก็คือหม่อมเจ้าฉิม เป็นเบอร์สี่ครับ ทั้งสี่พระองค์นี้ทรงพระกรุณาเลี้ยงเป็นหม่อมห้ามเลยครับ เรื่องนี้เนี่ยในหนังสือจดหมายเหตุความทรงจำของกรมหลวงนรินทรเทวี ซึ่งกรมหลวงนรินทรเทวีเนี่ยหรือว่าเจ้าครอกวัดโพเนี่ยจดหมายเหตุความทรงจำของกรมหลวงนรินทรเทวีเนี่ยมักจะมีเรื่องเรียกว่าเรื่องอินไซต์ในรั้ววังอยู่เสมอครับ ซึ่งในหนังสือจดหมายเหตุเนี่ยขยายความเจ้าจอมซึ่งเป็นเจ้าหญิงอยุธยาทั้งสี่ของสมเด็จพระเจ้าตากสินเอาไว้ว่าแต่โปรดหม่อมฉิมหม่อมอุบลก็คือเบอร์สามกับเบอร์สี่ที่ผมบอกเอาไว้นะครับ แต่โปรดหม่อมฉิมหม่อมอุบลประทมอยู่คนละข้างก็คือนอนอยู่สองข้างข้างละคนนะครับ การได้เป็นหม่อมห้ามของพระมหากษัตริย์เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องดีของเจ้าหญิงอยุธยานะครับ เพราะว่าขณะนั้นนะทุกพระองค์เนี่ยล้วนตกอยู่ในสภาพหมดที่พึ่งครับ ยิ่งเมื่อเปลี่ยนราชวงศ์จึงขาดญาติพี่น้องที่จะช่วยดูแลครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าได้เป็นเจ้าจอมคนโปรดเนี่ยก็ยิ่งสามารถชิงพื้นที่แห่งอำนาจในกิจการฝ่ายในได้นะครับ ซึ่งเป็นอำนาจที่ทุกคนหมายปองนะครับ แต่ว่าเรื่องเนี่ยกลับเป็นตรงกันข้ามครับ เพราะว่าการก้าวเข้าสู่ราชสำนักกรุงธนบุรีในฐานะเจ้าจอมเนี่ยกลับกลายเป็นหายนะของเจ้าหญิงอยุธยาทั้งสี่ครับ ในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาเนี่ยมีบันทึกเรื่องกรณีฝรั่งจับหนูนะครับ บอกอย่างนี้ครับบอกว่าถึงณวันจันทร์เดือนเจ็ดแรมหนึ่งค่ำ หม่อมเจ้าอุบลก็คือ number สามนะครับ หม่อมเจ้าฉิมก็คือ number สี่ กับนางละครสี่คนเป็นชู้กับฝรั่งมหาดเล็กสองคน พิจารณาเป็นสัตว์แล้วมีพระราชโองการสั่งให้พวกฝีพายทนายเลือกไปทำชำเราประจานแล้วให้ตัดแขนตัดศีรษะผ่าอกทั้งชายหญิงอย่าให้ใครดูเยี่ยงกันต่อไป ฟังดูเป็นเรื่องอื้อฉาวมากนะครับ และก็แน่นอนว่าเรื่องอื้อฉาวแบบนี้ย่อมมีรายละเอียดอยู่ในจดหมายความทรงจำของกรมหลวงนรินทรเทวีแน่ๆล่ะครับ แล้วก็มีการเพิ่มเรื่องของคนต้นเรื่องว่าเรื่องมันมาอย่างไงให้ชัดเจนขึ้นครับ บอกเอาไว้อย่างนี้ครับบอกว่า วิบัติหนูกัดพระวิสูตรก็คือหนูมากัดมุ้งนะครับ รับสั่งให้ชิดภูบาลชาญภูเบศรฝรั่งคนโปรดทั้งคู่ให้เข้ามาไล่จับหนูใต้ที่เสวยในที่ด้วยเจ้าประทุมทูลว่าเจ้าประทุมนี้ก็คือเบอร์หนึ่งนะครับที่ผมได้กล่าวชื่อไว้นะครับ เจ้าประทุมทูลว่าฝรั่งเป็นชู้กับหม่อมฉิมหม่อมอุบลกับคนรำสี่คนเป็นหกคนด้วยกันเอาล่ะสิครับมีต้นเรื่องก็คือเจ้าประทุมนัมเบอร์หนึ่งบอกว่าเบอร์สามกับเบอร์สี่เป็นชู้กับฝรั่งครับ จากข้อมูลชิ้นนี้ทำให้เราทราบเรื่องชัดเจนขึ้นครับว่าเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับโดยชื่อบุคคลเหตุการณ์ก็สอดคล้องกับพระราชพงศาวดารครับเท่ากับเรื่องนี้มีมูลชัดนะครับแล้วเมื่อมีการสืบสวนสอบสวนซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าย่อมต้องมีการทรมานตามวิธีปฏิบัติในแบบโบราณนะครับผู้ต้องหาก็มักจะทนไม่ได้ครับแล้วก็รับเป็นสัตย์ก็คือรับสารภาพกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ ปัญหาก็คือเราเนี่ยไม่มีทางรู้ได้เลยครับว่าเรื่องการที่เจ้าจอมทั้งสองเป็นชู้กับฝรั่งมหาดเล็กชาวโปรตุเกสนั้นเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือว่าถูกใส่ร้ายจากคนต้นเรื่องก็คือเจ้าประทุมก็คือเบอร์หนึ่งนั่นแหละครับแต่ว่าครั้งนั้นผลการไต่สวนออกมาแบบนี้ครับบอกว่า รับสั่งถามหม่อมอุบลไม่รับหม่อมอุบลก็คือเบอร์สามนะครับหม่อมฉิมว่ายังจะอยู่เป็นมเหสีขี้ช้อนหรือเบอร์สี่ได้ถามเบอร์สามว่าจะอยู่เป็นมเหสีไว้ทำไมนะครับมาตายตามเจ้าพ่อเถิดรับเป็นสัตว์หมดก็คือให้ให้สารภาพหมดครับ ให้เคี่ยนเอาน้ำเกลือรดทำประจานด้วยแสนสาหัสประหารชีวิตผ่าอกเอาเกลือทาตัดมือตัดเท้า ก็สรุปว่าเบอร์สามกับเบอร์สี่ก็โดนประหารชีวิตนะครับเพราะว่ารับสารภาพซึ่งก็ไม่รู้ว่ารับด้วยเหตุผลอะไรครับก็ผลจากที่เบอร์หนึ่งไปฟ้องนั่นแหละครับ แต่ว่าหลังจากสั่งประหารก็เกิดเหตุไม่คาดฝันครับเพราะว่าหลังจากสำเร็จโทษแล้วเนี่ยสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยไม่สบายพระทัยครับคิดถึงหม่อมอุบลครับก็คือคิดถึงเบอร์สามเพราะว่ามีครรภ์อยู่สองเดือนครับ ท่านก็เสียใจนะครับแล้วก็ถึงกับตรัสว่าจะตายตามหม่อมอุบลครับถึงกับถามคนรอบตัวว่าใครจะตายกับกูบ้างครับก็มีนางเสมซึ่งเป็นเมียกรมหมื่นเทพพิพิธเดี๋ยวว่าจะตามเสด็จมีหม่อมทองจันทร์หม่อมเกตหม่อมลาจะตามเสด็จด้วยแหละครับแต่ว่าโชคดีครับที่ครั้งนั้นนะท้าวทรงกันดารทองมอนเนี่ยซึ่งเป็นแม่วังผู้เป็นศูนย์กลางอำนาจฝ่ายในของธนบุรีเนี่ยได้นิมนต์พระนะครับมาถวายพรขอชีวิตไว้ครับเรื่องก็จึงได้ยุติก็สรุปว่าเจ้าจอมจากค่ายโพสามต้นสี่พระองค์นั้นนะตอนนี้เหลือแค่สองแล้วล่ะครับเพราะว่าเบอร์สามกับเบอร์สี่นะโดนประหารไปแล้วครับ แต่ว่าต่อมาก็มีคดีปริศนาอีกครับไม่ได้ห่างจากคดีฝรั่งจับหนูเท่าไหร่เลยครับก็เกิดเรื่องกับฝ่ายในขึ้นอีกครับ คนต้นเรื่องในคดีนี้คือสมเด็จพระเจ้าตากเองนะครับเพราะว่ามีนางห้ามที่ท้องแล้วก็ประสูติเจ้าออกมาครับ ในจดหมายความทรงจำเนี่ยบอกว่านางห้ามประสูติเจ้าท่านสงสัยว่าเรียกคนเดียวต้องไม่ใช่ลูกของท่านรับสั่งให้หาภรรยาขุนนางเข้าไปถามได้พยานคนหนึ่งว่าผัวไปหาหนเดียวก็มีบุตรได้จึงถามเจ้าตัวว่าท้องกับใคร หมายถึงถามเจ้าจอมคนนั้นนะครับแต่ว่าได้ตอบมาว่าท้องกับเจ๊ก ท่านก็เฆี่ยนสิ้นชีวิตในฝีหวายครับแต่เจ้าเล็กก็คือลูกที่เกิดออกมานะครับสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงพระอัยกาเนี่ยเอาไปเลี้ยงไว้ครับ บังเอิญว่าเรื่องท้องกับเจ๊กเนี่ยปรากฏหลักฐานนะครับอยู่ในจดหมายความทรงจำเพียงแห่งเดียวเท่านั้นไม่ได้ปรากฏในเอกสารอื่นครับ ก็จึงไม่สามารถเทียบเคียงความถูกต้องเพื่อจะหาตัวผู้ต้องสงสัยว่าเป็นใครกันแน่ที่เป็นเจ้าจอมคนนั้นครับ อันที่จริงเรื่องนี้ทำท่าจะจบลงด้วยดีนะครับเพราะแม้พระเจ้าตากจะทรงระแวงสงสัยว่าเรียกหนเดียวจะท้องได้ยังไงนะครับทั้งยังทรงสอบสวนกับพยานที่สามารถยืนยันได้ว่าหนเดียวมันก็ท้องได้ครับเมื่อทรงถามเจ้าตัวกลับตอบเชิงประชดมาว่าท้องกับเจ๊กก็เลยเป็นเหตุให้ต้องถูกเฆี่ยนจนต้องสิ้นชีวิตไปครับปัญหาก็คือนางห้ามเนี่ยประสูติเจ้าท่านนี้เป็นใครครับที่แน่ๆเนี่ยย่อมไม่ใช่พระมเหสีเจ้าจอมที่มีรายชื่อในหนังสือลำดับสกุลเก่าที่ผมเอ่ยไปเมื่อเจ็ดท่านตอนต้นนะครับเพราะว่าท่านเหล่านั้นมีชีวิตอยู่จนมีพระราชโอรสพระราชธิดาในเวลาต่อมาครับ หากเป็นเจ้าจอมที่ไม่เคยปรากฏชื่อในที่ใดๆเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นว่านางห้ามท่านนี้อาจจะเป็นปริศนาตลอดไปครับแต่ต้องไม่ลืมครับว่ายังมีเจ้าจอมอีกสององค์ซึ่งมีตัวตนชัดเจนและก็ยังอยู่ตอนนั้นก็คือเบอร์หนึ่งคือเจ้าจอมประทุมครับสองก็คือเจ้าจอมบุปผา ทั้งสองพระองค์นี้จะเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือเปล่าเนี่ยเป็นปริศนาที่ต้องแก้ครับ ระยะเวลาที่เจ้าจอมทั้งสองจะประสูติเจ้าได้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพราะว่าเจ้าจอมอุบลเจ้าจอมรุ่นเดียวกันก็คือเบอร์สามเนี่ยในคดีฝรั่งจับหนูนะทรงครรภ์ได้สองเดือนก่อนจะถูกประหารครับ แล้วก็คนที่ไปฟ้องเนี่ยคือเจ้าจอมประทุมครับเป็นต้นเรื่องที่ไปฟ้องเรื่องคดีฝรั่งจับหนูนะครับ เจ้าบุปผานัมเบอร์สี่เนี่ยก็คือคนที่ยอมตายตามเสด็จในคดีเดียวกันนั้นครับสองพระองค์นี้ก็สามารถตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าจะเป็นนางห้ามที่ประสูติเจ้าครั้งนั้นได้อยู่เช่นกันครับ กุญแจดอกสำคัญสุดท้ายในเรื่องนี้ก็คือเจ้าเล็กเจ้าที่ประสูติออกมานะครับพระราชมารดาเนี่ยถูกเฆี่ยนจนสิ้นพระชนม์ไปแล้วครับแล้วสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงพระอัยกาก็เอาไปเลี้ยงไว้ครับซึ่งท่านผู้นี้ก็คือพระยาจักรีนะครับ การที่เจ้าพระยาจักรีเนี่ยเสี่ยงพระราชอาญาแอบเอาเจ้าเล็กไปเลี้ยงไว้เนี่ยเพราะว่าต้องไม่ลืมว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยสั่งให้ฆ่าทิ้งนะครับแต่พระยาจักรีเนี่ยเอาไปเลี้ยงไว้แทนครับการที่เจ้าพระยาจักรีเนี่ยเสี่ยงพระราชอาญาแอบเอาเจ้าเล็กเนี่ยไปเลี้ยงไว้เนี่ยถือว่าเป็นเบาะแสสำคัญชิ้นหนึ่งนะครับเพราะว่าหากนางห้ามประสูติเจ้าพระองค์นี้ก็คือเจ้าปทุมการที่เจ้าพระยาจักรีจะแอบเอาเจ้าเล็กมาเลี้ยงไว้ก็เป็นเรื่องสมเหตุสมผลครับเนื่องจากว่าเจ้าประทุมเบอร์หนึ่งเนี่ยเป็นพระราชธิดาในสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรนะครับสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรเนี่ยเป็นนายเก่าของพระยาจักรีครับเพราะท่านเคยรับราชการเป็นมหาดเล็กในสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรมาก่อนนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากนางห้ามประสูติเจ้าเนี่ยเป็นเจ้าบุปผาเจ้าพระยาจักรีก็ไม่น่าจะถึงขั้นเสี่ยงชีวิตของตัวเนี่ยรับเอาเจ้าเล็กมาแอบเลี้ยงไว้หรอกครับเพราะว่าเจ้าบุปผาท่านนี้คือพระธิดา ในกรมหมื่นจิตรสุนทรครับผู้ที่เคลื่อนไหวจะทำรัฐประหารสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรเมื่อคราวที่เปลี่ยนแผ่นดินจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศครับแต่สุดท้ายเนี่ยกรมหมื่นจิตรสุนทรก็ถูกประหารชีวิตไปครับ ดังนั้นนางห้ามประสูติเจ้าท่านนี้จึงมีโอกาสสูงมากครับที่จะเป็นเจ้าปทุมเบอร์หนึ่งเนี่ยครับซึ่งหากท่านถือศักดิ์ว่าเป็นลูกกษัตริย์เป็นเจ้าหญิงแห่งกรุงศรีอยุธยาคำกราบทูลที่บอกว่าท้องกับเจ๊กประชดไปนั่นน่ะก็อาจจะหลุดออกมาได้เช่นกันแหละครับ ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยการที่พระเจ้าตากสินเนี่ยทรงรับเอาเจ้าจอมทั้งสี่มารับราชการเนี่ยดูเหมือนจะเป็นการสร้างสงครามเย็นขึ้นที่ราชฐานฝ่ายในนะครับซึ่งปกติก็มีบรรยากาศของการชิงพื้นที่เพื่ออยู่ใกล้ชิดกับอำนาจให้มากที่สุดอยู่แล้วครับ เมื่อมาประกอบกับพื้นฐานเบื้องหลังของเจ้าจอมทั้งสี่เนี่ยยิ่งน่าคิดครับว่าเหตุการณ์ร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับการเมืองที่ใหญ่กว่าครับเพราะว่าเป็นเรื่องในอดีตที่พระบิดาของแต่ละพระองค์เนี่ยสร้างกันเอาไว้ครับ สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรซึ่งเป็นพระราชบิดาของเจ้าปทุมนัมเบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับมีความขัดแย้งกับกรมหมื่นจิตรสุนทรซึ่งเป็นหนึ่งในเจ้าสามกรมที่คิดโค่นบัลลังก์นะครับ กรมหมื่นจิตรสุนทรเนี่ยเป็นพระบิดาของเจ้าบุปผานัมเบอร์สองครับซึ่งขัดแย้งกับสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรครับซึ่งพูดได้ชัดก็คือพ่อของเจ้าปทุมเบอร์หนึ่งเนี่ยเป็นผู้สั่งประหารพ่อของเจ้าบุปผาเบอร์สองครับ กรมหมื่นเทพพิพิธขัดแย้งกับกรมหมื่นจิตรสุนทรครับเป็นฝ่ายต้านรัฐประหารจนทำให้กรมหมื่นจิตรสุนทรต้องถูกประหาร กรมหมื่นเทพพิพิธก็เป็นพระบิดาของหม่อมเจ้าอุบลนัมเบอร์สามนะครับซึ่งถูกพระเจ้าตากสินประหารหลังจากศึกพิมายครับมีเพียงหม่อมเจ้าฉิมนะครับหม่อมเจ้าฉิมนี่ก็คือเบอร์สี่พระธิดาในเจ้าฟ้าจีดเพียงพระองค์เดียวที่ไม่ได้มีความขัดแย้งในศึกสายเลือดครั้งนี้เลยครับและท่านก็เป็นเพียงผู้เดียวที่ยอมตายตามเสด็จพระเจ้าตากนะครับ ก็เพราะเจ้าจอมทั้งสี่พระองค์เนี่ยล้วนแล้วแต่มีบาดแผลในใจครับคุณผู้ฟังครับไม่เพียงแต่ต้องยอมรับราชการในแผ่นดินกรุงธนบุรี โดยเฉพาะหม่อมเจ้าอุบลนัมเบอร์สามเนี่ยต้องมาเป็นเจ้าจอมของผู้ที่ประหารพระบิดาของตัวเองนะครับแล้วยังต้องแวดล้อมไปด้วยศัตรูทางการเมืองของพ่อที่ฆ่าฟันกันมาครับจึงเป็นการยากที่สงครามเย็นจะไม่เกิดขึ้นในราชสำนักฝ่ายในของกรุงธนบุรีครับ ดังนั้นความผิดต่างๆที่เจ้าจอมกลุ่มนี้สร้างขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะจงใจหรือว่าเหตุการณ์บังคับก็ตามนะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจและก็น่าเห็นใจอยู่พอสมควรทีเดียวครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นนานแล้วครับคุณผู้ฟังครับรวมๆเกือบๆสามร้อยปีทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นหลักฐานเหล่านี้ก็หาอ่านได้ไม่ง่ายนักหรอกครับเพียงแต่ว่าเมื่อตีความแล้วก็อ่านเรื่องราวที่ถูกบันทึกเอาไว้บ้างเนี่ยก็จะพอมองเห็นได้ว่าแม้ราชสำนักซึ่งมีฝ่ายในอยู่ไม่มากเนี่ยแต่ฝ่ายในนั้นนะก็อาจจะมีเรื่องราวซึ่งใหญ่โตเกิดขึ้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้เราต้องทำความเข้าใจเหมือนกันครับและผมก็ค่อยๆเล่าหวังว่าคุณผู้ฟังฟังก็คงพอจะนึกออกและก็นึกภาพตามได้นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามคนติดเล่านะครับ ผมแนบช่องทางต่างๆในการสื่อสารกับคนติดเล่าเอาไว้ทางกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณในทุกๆความคิดเห็นและก็ข้อมูลเพิ่มเติมครับ ผมอ่านทุกๆข้อมูลเลยนะครับ แล้วก็จะพยายามตอบให้ได้ทุกๆข้อความครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อน ผมปิงปอง สวัสดีครับ